สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาปีนภูเขาไฟฟูจิแต่ตอนนี้นะคะเราก็ โหนสลิงอยู่นะคะ ลงมาเราไม่อยากโหนแล้วนะคะ เพราะว่า มันเพราะว่าเสียเวลาเนาะ อือฮึเอาเราปั่นจักรยานไปเนาะ พาไปดูภูเขาไฟฟูจิที่ข้างๆทะเลเนาะ ไปกันเลย อ่าฮะ เราจะมาโหนก่อน เราจะมาโหนก่อนเลยเนาะ อ่าฮะ มีคนตามเรามาด้วยเนาะ แต่ว่า เอ๊ะ น้องคนนี้เขาดูเหมือนเขาจะตามเรามาหลายคลิปมากเลยเนาะ น้องเขาเป็นใครนะคะ ช่วย ถ้าน้องดูคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะ พี่อยากรู้ว่าทำไมน้องโผล่ดูคลิปพี่เลย <laughs> แต่ว่าน้องแต่งตัวน่ารักมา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 กเลยนะคะ ไปเราจะขึ้นเขากันเลยนะคะ เรื่องขึ้นเขานี้เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาตินะคะ เอิมเดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้หิมะก็ไม่ตกนะคะ แล้วทำไม ภูเขานี้ยังมีหิมะกัดกัดเก็บอยู่เนาะ เราจะพาทุกคน อ้าว เราก็ทุกคนมาโหนสลิงกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม คราวหลังนะคะ เราจะให้น้องสาวสุดสวยเรามา มาอะไรนะ มาโหนด้วยนะคะ ตอนแรกเราคิดว่าเป็นที่ดูดาวนะคะ แต่ความจริงแล้วคือ การขึ้นเขาก็ไม่ได้ยาก แล้วก็ไม่ได้ง่ายมากนะคะ เนี่ยนะคะ เหมาะสำหรับการชมวิวเนาะ ไปเลย โว้โห นะคะ แล้วเราก็จะไป ดูดาวตรงทะเลกันเนาะ ดูดาวกันที่ทะเลก่อนอื่น เอาจักรยานมานะคะ เออแต่ว่าดาวสวยจริงๆนะคะเนี่ย แล้วถ้ามีแบบ มีไฟ มีแบบอะไร <laughs> นี่นะคะ มีจุดไฟไว้แล้วเนาะ นี่นะคะ สวยใช่ไหม อ๋อ วันนี้เขาจะมาบอกชื่อเขานะ ชื่อเขาชื่อ อะไรนะ ไม่บอกเก็บเป็นความลับต่อไปเนาะ ส่วนเขาก็มีสัตว์เลี้ยงอยู่หนึ่งตัวนะคะ ชื่อว่า น้องเป็นกระรอกเนาะ น้องน่ารักมากนะคะ ติ๊ดี แล้วก็ไม่ ถ้าใครถามว่าดื้อไหมนะคะเราบอกเลยนะไม่นะคะไม่เหลือนะคะดื้อมากทำเป็นแผลทุกวันเลย นะคะ แต่ยังไงน้องก็น่ารักเราก็รักน้องนะคะ นะคะคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บ